สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Stock in Trend เทรนด์ทันสมัยเพื่อนนักลงทุนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันพิมพ์ประภัสสิริไพวันทุกบ่าย3โมงวันอาทิตย์ทาง Nation Channel ค่ะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หยุดยาวในช่วงสงกรานต์กันมาแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเรายังคงมาจัดเต็มในเรื่องของการลงทุนอย่างครบวงจรเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ movement การลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ การสัมภาษณ์ผู้บริหารในบริษัทจดทะเบียนเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็การบริหารธุรกิจนะคะ และที่พลาดไม่ได้ก็คือสาระน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับกลเม็ดเคล็ดลับการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ในส่วนของช่วงแรกนะคะสำหรับวันนี้ Stock Delivery ค่ะ จะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นสัปดาห์หน้านะคะ กับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ KTC มิโก้นะคะ จะมาพูดคุยรวมไปถึงการให้หุ้นเด็ดที่น่าลงทุนในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ ช่วงที่ 2 นะคะ Management Variety ค่ะ วันนี้คุณยุ้ยยุวดีเลิศแสงเพชรนะคะ จะพาไปที่ The Circle ราชพฤกษ์นะคะ สัมภาษณ์ 2 ผู้บริหารพี่น้องนะคะ คุณพีรเจตสุวรรณภาสี ประธานกรรมการบริหารจากบริษัทยูเนียนอินทราโกจำกัดมหาชนนะคะ และคุณพีรพลสุวรรณภาสี กรรมการบริษัทยูเนียนปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชนนะคะ ไปฟังเกี่ยวกับยุทธวิธีการบริหารธุรกิจของทั้งสองพี่น้องกันค่ะ ค่ะและช่วงสุดท้ายนะคะ กับหมอเมธสอนหุ้นค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกลเม็ดเคล็ดลับการลงทุนหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมกับคุณวชิรเมธธเนศสถิตพงศ์ค่ะ และที่ยังพลาดไม่ได้นะคะ ก็คือการร่วมสนุกนะคะ โดยการส่ง SMS นะคะทายว่าหน้าร้อนนี้นะคะ คุณเลือกลงทุนในหุ้นตัวใดนะคะ โดยการพิมพ์ SI เว้นวรรคหุ้นตัวที่คุณเลือกนะคะ พร้อมกับส่ง SMS มาที่หมายเลข 4642233 ค่ะ เรายังคงมีรางวัลเป็นเสื้อยืดทีเชิ้ตเก๋ๆนะคะ แจกให้นะคะ ส่วนผู้ชมที่ส่ง SMS เข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ในช่วงท้ายรายการรวมไปถึง Facebook ของรายการ Stock in Trend นะคะ ส่วนช่วงนี้ไปพบกับ Stock Delivery กันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ Stock Delivery สัปดาห์นี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ KT c i m i c o นะคะ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ movement การลงทุนในตลาดหุ้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้ รวมไปถึงหุ้นเด็ดที่จะฝากเอาไว้ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นก็ยังคงแบบไปได้สวยอยู่นะคะในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยคาดว่าตลาดยังคงไปได้ต่อเนื่องไหมคะ
ครับ
แล้วก็ปัจจัยที่จะส่งผลเกื้อหนุนการเคลื่อนไหวของดัชนีเนี่ยจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เองตลาดเนี่ยถือว่า ยังดูสนุกนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเล่นยากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าปัจจัยตลาดตอนนี้เองเก็บว่าข้างนอกนั้นดูจะเริ่มจะมีเข้ามามากขึ้นนะครับเนี่ยคือต้องบอกว่าเวลานี้เป็นจังหวะของการมองหาหุ้นเฟ้นหุ้นแหละนะครับเนี่ยเพราะเรามองแต่ว่าช่วงเวลานี้เองตลาดหุ้นเองอาจจะมีการปรับฐานอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับนะเพราะว่าปัจจัยที่มีเข้ามาคือเรื่องจากภายนอกเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับนะของเราภายในถือว่าค่อนข้างจะนิ่งนะครับเพราะว่าเราจะมีเรื่องของ
ค่ะ
earning นะครับซึ่งเราเห็นว่ากลุ่มแบงก์ประกาศมาค่อนข้างจะดูสวยทีเดียว
อืมค่ะ
นะครับนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวถ่วงอยู่คือเรื่องของต่างชาตินะครับเพราะว่าการซื้อของเขาเนี่ยสังเกตว่าเขาซื้อมาในแต่ละช่วงเนี่ยสัก 5-6 หมื่นล้านช่วงหนึ่งนั่นคือในอดีตที่ดูกันอยู่นะครับนั้นในจังหวะแบบนี้มันธรรมชาตินะที่เขาจะมีโอกาสการเทคบ้างอะไรบ้างนะครับนั้นการเทคเขาอย่าไปมองว่าเขาขายเพื่อจากไม่ใช่นะครับนะผมว่าก็เป็นการขายเหมือนคนไทยทั่วไปเลยฮะก็ต้องล็อกกำไรไว้บ้างนะครับเดี๋ยวลงมาว่ากันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นผมอยากให้มองว่าเมื่อมองปุ๊บเนี่ยต่างชาติเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจทำให้ความรู้สึกนักลงทุนดูไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับนะแต่ตัวที่เป็นน้ำหนักจริงถือว่าอยู่จากข้างนอกนะคือจะมาจากจีนกับมาจากทางฝั่งของยุโรปนะครับซึ่งยุโรปต้องบอกครับว่าเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะครับนะ คือต้องบอกว่าเราดูจากเคสของกรีกก่อนเลยนะครับนะเพราะว่าจริงกับกรีกของสเปนคล้ายกันนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ที่มันกระเพื่อมแรงเพราะว่าสเปนไซส์มันใหญ่กว่าวันนี้สเปนเริ่มกลับขึ้นมานะครับแต่เรามองด้วยกองทุนที่เขาตั้งขึ้นมาตั้งแต่อะไร E F S F อะไรนะครับนะแล้วก็ล่าสุดจะเป็น ESM อะไรนะครับนะผมเชื่อว่าให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวสุดท้ายมันก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการการแก้ไขหนี้ปุ๊บเนี่ยถ้ามันเรียกว่าฮะจูงมือกันไปได้แล้วก็จบไปได้ด้วยดีปุ๊บเนี่ยแน่นอนปัจจัยต่างๆตอนนี้มันจะหายไปเมื่อหายไปมันก็เหมือนกรณีของกรีกพอข่าวดีเริ่มเข้าปุ๊บสถานก็จะพลิกขึ้นใหม่
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยอย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าบ้านเราเนี่ยหุ้นขึ้นบางทีขึ้นไปแบบประมาณ
ๆครับ
13-14 จุด
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีแรงเทขายออกมาเพราะเกิดจากความไม่แน่ใจ
ครับ
ในเรื่องของปัจจัยภายนอกที่เข้ามากระทบนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้ามองอย่างนี้แล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวของดัชนีมันไม่ค่อยนิ่งนะคะในส่วนของทางคุณเจริญมองว่ากรอบดัชนีในส่วนของสัปดาห์หน้าน่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
ครับ ครับคือตอนนี้เรามองตลาดอยู่สองลักษณะครับว่าการขึ้นเนี่ยผมคิดว่าช่วงนี้เองไม่น่าจะรีบขึ้นไปไหนนะครับมันน่าจะให้มันเขย่าตัวให้เสร็จสับไปเลยนะครับนะเราก็เลยมองกรอบลงมาสัก
อืมค่ะ
1,180 ถึง 1,200 นั่นคือข้างบนในกรณีที่มันดีๆขึ้นไปข้างบนนะครับนะแต่ผมคิดว่าเรามองบวกมากเกินไปมันอาจจะมีความเสี่ยงนะครับงั้นเรามองอะไรที่มันดู safe ตัวผมคิดว่าให้มันลงมาดีกว่า นะครับแล้ววันนี้เองเราบอกเลยว่าถ้าเกิดตลาดมันอยู่ต่ำกว่า 1,150 ปุ๊บนะครับถ้าต่ำกว่าปุ๊บเนี่ยฐานตลาดอยู่ช่วงอยู่มาสัก 1,120 นะนั่นคือฐานของ foreign ที่ซื้อมาด้วยเหมือนกันแถวนี้ผมคิดว่าน่าสนใจในการซื้ออย่างมาก
อืม
นะครับนั้นลงมามองหาหุ้นดีๆซื้อไว้นะเพราะว่าเราลองเทียบดูจากเรื่องวิธีการเราเทียบเข้าไปกับตัวเซ็ตของ
ค่ะ
S&P ของอเมริกาเขานะครับนะเวลาเขามีการ take ตัวลงมาเนี่ย 3-5% ซึ่งเราก็เทียบกับเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยก็อยู่แถวนั้นพอดีเหมือนกันดังนั้นผมคิดว่าในแง่ของตลาดที่มีความสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยคิดเราไม่ได้ซีเรียสหรือต้องกลัวไปว่าเอ๊ะมันจะหลุดต่ำกว่า 1,100 ลงไปแล้วก็จะลงไปขาลงอะไรเงี้ยผมเชื่อไม่น่าจะเกิด
ค่ะทีนี้ถ้ามองถึงโอกาสแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่สัปดาห์
ครับ
ที่จะถึงเนี้ยมันจะไปถึง 1,120 จุด
มันก็บอกว่ามันก็มีโอกาสนะครับเพราะว่า earning ที่กำลังจะออกมาเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็ต้องยอมรับอย่างว่ามันต้องมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะที่ออกมาดีสวยหรือไม่สวยนะครับนะซึ่งในฝั่งของอเมริกาเห็นแล้วว่าที่เริ่มออกมาจะเป็นพวก IBM Intel เนี่ยประกอบการไม่โดดเด่น
อืม
นะครับนั้นเผื่อว่าในบ้านเรามันแบงก์ออกมาแบงก์มันดูดี นะครับนั้นผู้ต่างๆที่มันจะให้จากหุ้นมันมีความผันผวนแล้วก็มีโอกาสการกดลงนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าโดยแง่ของผู้เล่นเห็นแล้วว่าวันนี้ถ้าซื้อหุ้นกันต่อเนี่ย เขาจะมองความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่เชียว นะฮะนั้นในธรรมชาติปล่อยมันลงก่อน นะฮะพอลงมาปุ๊บความรู้สึกคนเอ๊ะเริ่มถูกก็นี่มันมีพรีเมียมแล้วเดี๋ยวแก๊ปยังมันจะเปิดกว้างกว่านะครับ
อืมและอย่างในส่วนของผลประกอบการแบงก์อะค่ะมีคนมองเหมือนกันว่าพอประกาศออกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยทีนี้มันจะมี
ครับ
sell on fact ละ
ครับ
นะตรงนี้มันจะเป็นความเสี่ยงไหม
ผมว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่งนิดหน่อยนะครับนะแต่เราต้องมองครับว่าถ้าแบงก์ earning ออกมาดีนะครับ sell on fact เกิดขึ้นนะครับนะแต่ต้องมองกลับเข้าไปดูว่าแบงก์กับเศรษฐกิจจะคู่กัน
อืม
นะครับนะเพราะแบงก์ใกล้ชิดกับการอุปโภคบริโภค
ค่ะและอย่างในส่วนของสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะหุ้นที่น่าลงทุนถ้ามองจากปัจจัยทั้งหมดที่พูดกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ควรจะลงทุนหุ้นตัวไหนดีอะคะ
อันนี้ออกนี้ก็เตรียมมาเผื่อไว้โดยเฉพาะ
<laughs> ค่ะ
นะฮะเอาเป็นแพ็คคู่ก่อนนะคือตัว SCB กับตัว
อืม
K-Bank นะครับนะคือต้องบอกว่ารอบนี้ต้องเล่นแบงก์ใหญ่ก่อนนะครับเพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่าแบงก์ใหญ่ช่วงหลังเนี่ยเขาบุกนะบุกทุก
อืม
segment นะฮะนะครับสังเกตว่าเขามากิน segment พวก SME Hire Purchase นะครับงั้นแบงก์เล็กทุกวันนี้เองสังเกตว่าเริ่มลำบากแล้วเห็นว่าตัวของ S อย่าง SCB เนี่ยพวก Hire Purchase เขาโตมากนะครับนะในขณะที่ K-Bank จะเป็นเจ้าตลาดของ SME นะครับนะทั้งสองตัวเก็บว่าโตกาดนิ่งมาแล้วนะฮะเห็นว่าโตทั้งคู่ดีทั้งคู่นะฮะนะครับซึ่งเรามอง
ค่ะ
potential จุดนี้เห็นแล้วว่าทั้งสองตัวราคายังมีโอกาสการเติบโตเรื่องของกำไรได้อยู่ครับ Q1 ผ่านแล้วนะครับโอเคเรามองว่า Q2 ยังโตได้อยู่ฉะนั้นจริงๆแล้วผมเชื่อว่าสองตัวนี้เล่นได้ทั้งคู่เลยนะเพียงว่าชอบตัวไหนชอบหวือหวาหรือยังไงแล้วแต่ก็มองสองตัวนี้ไปก่อนนะครับอย่าง K-Bank นี่เรามองอยู่ที่167ราคาเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
SCB มองอยู่ 162นะครับนะถัดมาอีกหนึ่งตัวเรามองตัว
ค่ะ อืม
SC ตัวของ Siri นะครับนะที่เอา Siri ขึ้นมาเพราะว่าราคาเหมาะสมนี่เรามองอยู่2.98 บาท ค่อนข้างจะสูงปัจจุบันเยอะนะฮะนะครับแล้วก็ที่ขึ้นมาเพราะว่าเขาเป็นเจ้าตลาดตอนนี้ที่บุกเรื่องของ earning โกยยอดขายได้เยอะที่สุดนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือเราชอบความหลากหลายของธุรกิจ
ค่ะ อืม
นะครับมีบ้านมีคอนโดมีทาวน์เฮาส์แล้วก็มีความยืดหยุ่นในแง่ที่ว่าไม่ได้กระจุกอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียว
ค่ะ
ในย่าล่าสุดที่บอกไปขายที่หัวหินนะโกยมาสามโครงการปิดในช่วงสงกรานต์นะครับ
อ่าใช่ ค่ะ
คือว่ามันเติบโตได้ดีนั้นมันมีความหลากหลายธุรกิจอยู่เราเชื่อว่าเขาจะเป็นหุ้น lead นะช่วงเวลานี้ที่ราคาที่2 บาทเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจมากแล้วก็ซื้อ upside มีเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับถัดมาหนึ่งตัวก็มองเผื่อคือตัวของ Advance นะครับนะหุ้นสื่อสารที่วันนี้เองทุกคนอาจจะมองเรื่องของ 3G หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะแต่ 3G ก็มีคำถามเหมือนกันว่าเชื่อหรือไม่ว่าเกิดขึ้นจริง แต่ผมเชื่อว่าคงเกิดนะครับไม่รู้ว่าช้าหรือเร็วนั่นเองนะครับนะแต่มันก็ยืดกันมาตลอดเวลานะครับนะแต่อะไรก็แต่ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เองเนี่ยในแง่ของ license ต่างๆเนี่ยมันจะถูกลง นะเพราะว่าเวลามันถูกยืดไปปุ๊บเนี่ยไอ้ มูลค่ามันก็ drop ลงมานิดนึงแต่ license น่าจะมีอะไรที่มันมากขึ้นนะครับในช่วงของธุรกิจ
ค่ะ
แต่เรามองว่าในแง่ของ Voice เนี่ยซึ่งเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ๆอาจจะเริ่มอิ่มตัว แต่เรามองว่า non voice ดูน่าสนใจกว่า และพวก Data นะครับวันนี้สมาร์ทโฟนมานะครับนั้นผมมองว่าตัว Advance จุดเด่นเขาอย่างคือเป็นหุ้นปันผลที่ค่อนข้างดีนะครับนะแล้วก็เราดูให้ดีครับว่าสื่อสารจริงเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นหุ้นกลุ่ม ICT กลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมาตลอด นะเป็นหุ้นเทรนเดียวที่ขึ้นมาขาขึ้นมาตลอด
ค่ะ
งั้นผมเชื่อว่าราคาที่มันย่อลงมาปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าอย่ากลัว
อืม
นะฮะหาจังหวะเข้าสู้เขาแล้วตั้งดีๆนะครับ
ค่ะค่ะครบถ้วนนะคะสำหรับคำแนะนำการลงทุนจาก KT c i m i c o นะคะรวมไปถึงหุ้นเด็ดนะคะ SCB KBank Siri แล้วก็ Advance ค่ะในส่วนของ Stock Delivery วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจริญมากขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ช่วงที่2นะคะ Management Variety ค่ะคุณยุ้ยยุดีเลอร์แสงเพชรนะคะวันนี้จะออกนอกสถานที่ค่ะไปที่ The Circle ราชพฤกษ์นะคะสัมภาษณ์2ผู้บริหารค่ะคุณพีรเจตสุวรรณภาสีประธานกรรมการบริหารจากบริษัทยูเนียนอินทราโกจำกัดมหาชนและคุณพีรพลสุวรรณภาสีกรรมการบริษัทยูเนียนปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชนนะคะสองพี่น้องนะคะตระกูลสุวรรณภาสีจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกลยุทธ์การบริหารงานค่ะเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ